อื้อหือ
สวัสดีครับ อยู่กับผมโตแตกเลยครับ อันนี้กะ ประกาศตรงไห้ตรงหน้าครับ นี่ออกมาหาเห็ดเมนูแนวกิน วันนี้เขาก็ได้ยำปลาหมึกกับลูกชิ้นนะครับ ใส่หัวหอมน้ำยำแซ่บๆสมๆ <coughs> ว่าตอนนี้ เป็นเวลาประมาณสี่โมงแล้วนะครับเขาก็ได้ออกมา เดี๋ยว เออ อ่าบ่ต้องสงสัยนะครับ ว่าเป็นหนังขึ้นยางถอยหลังครับขันยางไปทางนั้นอันแดดมันบ่ส่องตาครับ <laughs> เขาก็ต้องได้ใส่มาตรการยางถอยหลังนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับ ไปใส่บ่ได้ครับก็ต้องอยู่บ้านอยู่ซอง สำหรับผู้ใดที่จำเป็นต้องออกไปใส่ครับอย่าลืมใส่แมสนะครับ ก็ <coughs> คือว่า ตอนนี้ก็ต้องอยู่น้ำบ้าน หามิมบ่ได้ครับ ตกปลาก็บ่ได้ อันนี้นะครับ เบิ้งบรรยากาศครับ อันนี้คือ ที่นาของผมนะครับ ประมาณ <coughs> ประมาณ หนึ่งจุดห้าล้าน เขาเป็นว่าอย่างบ่ ไม้ทะเลนะครับ แต่ว่าเป็นขี้ดินนะครับ กะ สำหรับ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกับสั่นกระดิ่ง ให้ผมนำด้วยครับ เอ่อเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอน ไม่มีแนวกินนะครับกินหน้าการในสมองนี่มีแนวกินตั้งอยู่ทางหน้าแล้วก่อนมีคนยางยันอยู่บบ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 เป็นสิเลยครับ ไปครับผม ครับสวัสดีครับผมโตแตกนะครับ วันนี้ก็ออกมาทุ่งให้ทุ่งนาครับ ก็มีเมนู ยำปลาหมึกกับฮอทดอกนะครับ เฮ้ยพุงบินตำ นี่นะครับ เห็นบอร์ดแล้วกล้อง นี้ก็มีแขกรับเชิญนะครับแขวเหลียงนะครับ
หาเว้าไป
<laughs> มาครับมากินข้าวนำกันครับ บ่มีข้าวนะครับ
หาเว้าไป
มีแต่ยำครับ
หาเว้าไปเขียวเหลืองไม่ใส่เนี่ย
นี่เป็นปลาหมึกกระดองนะครับ ซื้อมาจากตลาดสดนะครับ ตอนนี้น่าจะไม่สดแล้วนะครับ
โอ้ โควิดแล้วนะครับ
นี่ครับ คำบักเอฟนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ
กดติดตามครับ
นี่ขายของมาขายของมา มาครับ มากินนำกันครับ กินนำกันคือยังวะ
น้ำลายแตกแล้วครับน้ำลายแตกแล้วนะ
ตอนนี้น้ำลายแตกครับ โอ้เสียงเดี๋ยววันนี้สอนป่ะ มาครับพี่น้องครับยัดเลยนะครับ อ
โอเคไหมื
ม
ยังมี เอาทำไมครับ
อืม
อืม อร่อย
อันนี้บรรยากาศก็ เย็นๆจากหน่อยนะครับใครก่ออยู่เฮียนอยู่
ดูเงี้ยมันร้อน
อันนี้ก็
ร้อนครับ
อืม
ติดคอนะแม่
อืม
อืม
กูจะแซ่บใช่ป่ะ <coughs> เออ
อืม
แล้วก็เอาลง TikTok เลยนะครับ สำหรับใครที่อยากติดตาม TikTok นะครับ <coughs> ชื่อช่องปรึ๊ด ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับกดเข้าไปติดตามผมได้นะครับตอนนี้ผู้ติดตามก็
ก็ซิปครับ
ประมาณ สองพัน แล้วนะครับเกือบ สองพัน แล้วครับ
เจ้าพิทยาครับก็ซิปครับ
TikTok ครับไม่ใช่ YouTube ครับ
อ๋อคุณตรงหัวผมทำไม
หมึกกระดองนะครับพี่น้องครับ อืม
ติดคอนะแม่เบิ่นเบิ่น
คำบอกใหญ่นะครับ
ติดคอนะแม่
อืม
อืม เนี่ยนี่
แต่กล้องน่าจะหิวนะน่า
หยอกพี่นะหยอกพี่
<coughs> มันแซ่บไปเลยบ่บ่บัน อื
อืม
ม
ไปกินอยู่บ้านน้องขานมันแซ่บกว่านี้นะพี่ ไปกินมาน้องขามแซ่บกว่านี้
<coughs> อย่าพูดเยอะครับไม่งั้นที่กินก็กินเลยครับ
เจ็บคอ อืม
หวานเถอะลง TikTok ไหม TikTok เหอะ ถ้าไปกูลง TikTok
ท่าเร็ว กูทำไมมันอยู่ในกล้อง
อันนี้กระเทียมดองนะครับ
ปิดคอไหม
อืม
ห้ามคาย
กระมงเลยวะ
ห้ามโมงแรง
ได้อยู่แต่ก่ออยู่
อืมตีเซ
อืม
อืม
เดี๋ยวอยู่บ่ให้ผมเป็นตำ มึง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  มึงคำนี่ ปลาหมึกยัดใส่ ทีเดียวในโลก <coughs> นี่แซ่บบิลีป่ะ
ช่องพี่โต
เบิ่งนะครับ ยัดนะครับ อืม
จากกล้องที่ห้องนอนครับ อืม
ซิม
เอาเลย
นี่ ตอนนี้เห็นตากล้อง ซิมซิม
มันนี่มันนี่ตากล้องกัน
ปลาหมึกไม่หำครับพี่น้องครับ เบิ่งนะครับ เฮ้ยอ่อนอัวว่ะ
ตกปหัวเลยนะ
อันนี้อีกจังหน่อยก็พระอาทิตย์จะตกดินนะครับ
ฮันโตครับ
แต่ว่าเย็นดีเนาะ
มันนี่ผมว่าน่าจะฝนตกเด้อมันเนี่ย
พอตกพอ <laughs> อันนี้แดดแจ้งจ้างวางอยู่
ยังมือแรงยังมือแรง
โอ้อันนี้ของตากองครับ
นี่ ร้อนแล้ว
อันนี้ของมริดครับ ที่เหลือของผมครับ อืม
โอ้ เค็ม
ยังมีไหมใช่ปะ <coughs> เหงื่อแตกแล้วครับ
คำอร่อยครับ
คำสุดท้ายก่อนจาก เจ้าหน้าที่ระบาด
อ่า
ฮะ
อ่า
กินหน่อยแท้
เอาแม่ไม่หาที่หกอ่ะ บรรลุนี่ไม่ได้หลาย
กูกินไว้เปื่อนไปตัวน่ะ <coughs> ซูมซูม คำใหญ่ๆเลยครับ
โอ้เกมนี่ก็ได้ดอก เอาหัวมันกินก็ได้ดอก
ได้ปะ โฟกัส
ติดคอตายไหม ไปให้น้องนุ่งกินน้ำอ่ะ
ดูนี่ครับ อืม
ติดคอตายเด้อยังเสียว่าน้องนุ่งกินน้ำอ่ะ สดเป็นไอพี่สด ลอยของตากล่องกินได้ไหม
ใครเล่นจะฟัง เอ๊ะ
ดีตีน อืมเสียงอย่างกรอบกรอบเลยครับ
ตากล้องมาไหม ตากล้องมาไหม นี่ครับสุดท้าย
หมอมาเดี๋ยวลิดจัดเอง
ครับเชิญตากล้องนะครับจากช่องเจส Channel นะครับ นี่ตากล้องช่องเจส Channel นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามครับ
อืม
ลิงก์ด้านล่างนะครับ ใช่ไหม
อ๋อครับพี่น้องครับแซ่บเลยว่าดูดนิ้วครับ
ตากล้องบอกว่าไม่กินนะครับ นี่เป็นของผมนะครับ
ลูกชิ้นเป็นของผมซะ
เน้นๆนะครับขอคำนี้ครับ
ถ้ามึงมี
อืม
ติดคอตายเลยแม่ โอ้ไปกินมันน้องขามยังที่แซ่บกว่านี้อยู่ เนาะ มันย้อยมันย้อย ก็หล่อนะ <coughs>
สวนน้ำกันนะ สวนน้ำกันนะเอาไม้ใส่เลย เอานะ เอาไว้กันนะเอาสาวเงาสาวเงา
แสบท้อง
เอาสาวเดียว นี่น้ำ <coughs> เฮ็ดกินคือเหล่านี่นะ
ป๊าด
เอาเถอะ
ได้ได้ บ่เหมือนเด้อ
สาวเงา โอ้ดังกรกนี่อย่าง
อยู่จะตับอยู่จะตับ
พี่น้องครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน มักกะไลถือใจกระแชร์ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ